สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับ แซ็ก แชแนล ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ YouTube ช่อง แซ็ก แชแนล นะครับผม ก็วันนี้พามาดูรถเกี่ยวนะครับผม จากอู่ ขอสอนะครับ พัฒนานะครับผม สองคัน วันนี้เราถ่ายกันอยู่ที่ โซนนครชัยศรีนะครับผม ลานตากฟ้านะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ยินผมพูดด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องกระหึ่มเลยนะครับผม พื้นที่ก็เกี่ยวประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้ อ๋อ มีการบีบแกด้วยนะครับ แน่นอนแน่นอนนะครับผม สองคันนะครับ แพ็คคู่เลย วันนี้พามาดูรถเกี่ยวกันนะครับผม ก็ต้องเดินตามนะครับ พื้นที่ ยี่สิบ ไร่ โอ้ มองไม่เห็นแน่นอน เริ่มงานแล้วครับ หนึ่ง หนึ่งคันนะครับผม รถเกี่ยวจากอู่ขอสอพัฒนานะครับผม รถคันนี้อายุประมาณ สิบ ปีขึ้นนะครับผม สิบ ปีนะครับ เริ่มแล้วนะครับผม สองคันนะครับผม แน่นอนแน่นอน อาจจะ อาจจะพูดไม่ได้ยินบ้างนะครับ เพราะว่า ต้องเดินตามถ่ายกันนะครับผม หลบเขาหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่า โอ้สถานที่ค่อนข้างรกนะครับ วันนี้ผ่านมาหารถเกี่ยวถ่ายนะครับผม พอดีบังเอิญผ่านมาเจอเลยครับ สองคัน โน่นนะครับคันหนึ่ง ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราเดินตามไปนะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับผม ดูการทำงาน กันไปนะครับ โอ้ ฟังเสียงเครื่องเลยนะผม แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวเราจะตามไปนะ เพราะว่า ดูไกลๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามไปเรื่อยๆนะ พามาฟังเสียงเครื่องของรถเกี่ยวเลยนะครับผม อาจจะไม่ได้ยินผมพูดนะครับเพราะว่าเสียงเครื่องดังมากเลยนะ ชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ พื้นที่รกมากเลยนะ พื้นที่รกจัดเลยครับผม มันเป็นข้าวล้มด้วยนะเนี่ยโอ้เกี่ยวยากครับ ฟุ้งด้วยโอ้โห โอ้ อยู่ไกลๆหน่อยนะ แน่นอนแน่นอน ปล่อยแบบนี้ก็ไม่ต้องเดินตามแล้วแหละ ฟุ้งกระจายเลยนะครับผม โอ้พื้นที่ยี่สิบไร่ เกี่ยวสองคันนะผม น่าจะไหลเกวียนอยู่นะ โอ้ฟุ้งกระจายเลยนะครับ ต้องเดินห่างๆหน่อยนะเดินชิดๆไม่ได้แล้ว เดินใกล้ๆไม่ได้แล้วเพราะว่า ฝุ่น ฟุ้งเลยนะ เดินไปก็ต้องเอาผ้าปิดจมูกไปด้วยนะครับ โอ้เดินไกลนะ เป็นกิโลอะงานเนี้ย ผมว่ายังไม่สุด ยังไม่สุดเลยนะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะ ก็พยายามเดินตามนะครับ เพราะว่า มัน ยี่สิบกว่าไร่อะ มันไกลนะ ยอมยอมใจเลยจริงๆ อืม ผมบอกเลยว่า ไม่ง่ายนะครับในการถ่าย มันยากตรงที่ว่าไอ้ฟุ้งด้วยนะโอ้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันบ้างนะ เดี๋ยวจะพยายามเดินวิ่งไปเลย เดี๋ยวพยายามวิ่ง วิ่งไปเลยนะ โอ้แน่นอนจริง อันนี้ลงทุนเดินเลยนะเดินตามเลยนะ โอ้แน่นอนนะครับไกลจริงๆ เดินเป็นกิโลอ่ะ ลงทุนนะลงทุน นี่ลงทุนเดินเลยนะครับผม รถเกี่ยวอายุประมาณสิบปีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับไม่มีปัญหา โอ้ติดต้นกล้วยนะโอ้โหมองไม่เห็นเลยเสียดายจริง อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับ มันจะดูไม่ค่อยชัดนะติด ติดกล้วยนะ โอ้เกี่ยวไว้อยู่นะ เดินตามไม่ทันเลยนะ แน่นอนแน่นอน ลงทุนนะครับลงทุน อาจจะติดกล้วยหน่อยมองไม่เห็นนะ เอ๊ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้ อ่ะมาดูตรงนี้เลยนะครับ ว่ามันติดกล้วยมันมองไม่เห็นนะ ผมก็เลยหยุด แล้วก็มาดูข้างหน้าเลยนะครับ วิ่งมาเลย ดูกันให้เต็มที่เลยนะครับ ก็อีกคันหนึ่งเกี่ยวมาทางนู้นแล้วนะครับ เกี่ยวมาฝั่งนู้นนะครับอีกคันหนึ่ง นี่ลงทุนเดิน เดินตามเลยนะ โอ้เนื้อที่กว้างครับ เดี๋ยวดูว่าจะเกี่ยวยังไงนะ ว่าจะข้ามมาฝั่งนี้หรือเปล่า อ๋อ ข้ามข้ามข้าม นู่นครับอีกคันหนึ่ง อยู่นู่นเลยนะครับ สองคันนะ ประมาณนี้ เจ้ายังไงเจ้ายังไงข้ามมาไหม ไปดูกันใกล้ๆนะโอ้ สิบปียังแรงนะผม สิบปียังแจ๋ว แน่นอนแน่นอน โอ้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่นานๆได้เจอทีนึงก็ต้องเอาให้คุ้มนะ นานๆถ่ายทีนึงก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับ โอ้โห อากาศร้อนนะ ข้าวล้มด้วยเกี่ยวเกี่ยวยากนะครับ ข้าวล้มเกี่ยวยาก นู่นนะอีกคันหนึ่ง ตีคู่มาแล้วนะ โอ้เกี่ยวยาก ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เดินเข้าไปไม่ได้แล้วนะมัน มันรกนะครับเนี่ยมันรกมีแต่หญ้างั้นเลยเนี่ย โอ้นะครับอีกคันหนึ่ง เราได้แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่สามารถเดินเข้าไปได้แล้ว ดูข้าว นู่นครับอีกคันหนึ่ง โอ้ยี่สิบไร่นะครับ เกี่ยวกัน สองคันนะ ยังไม่เสร็จง่ายๆนะครับยังมีแปลงข้างๆอีก ก็ดูไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรจะคุยแล้ว เพราะว่ามัน ไกลเหลือเกิน ตามไปไม่ได้นะ รอมาใกล้ๆก็แล้วกันนะครับ เกี่ยวยากนะครับผม ข้าวล้ม อ่ะมาแล้วนะครับ อีกคันหนึ่ง คันนู้นไปนู่นแล้วนะครับผม อันนี้คันที่สองนะครับผม เกี่ยวมาทางนี้เดี๋ยวเราจะเดินตามไปนะครับ ก็เดี๋ยว จบคลิปคันนี้เลยนะครับ ว่าดูนานไม่ได้เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะ ให้ฟังเสียงเครื่องครับผมเองก็ไม่มีอะไรจะ คุยแล้ว มาดูการทำงานของรถเกี่ยวนะครับผม เกี่ยวยากครับเพราะว่าข้าวล้มนะต้องเว้นไว้ ก็เกี่ยวข้าวตั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยข้าวนอนก็ตากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวใหม่นะ เกี่ยวยากพอสมควรครับผม พื้นที่มัน เปียกด้วยครับเกี่ยวยากนะ เพราะว่าฝนตก ช่วงนี้หน้าฝนด้วยแล้ว กำลังเกี่ยวข้าวด้วยก็ <laughs> ยากแน่นอนครับผม อ่าอีกคันหนึ่งกำลังมานะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆเลย คลิปนี้ยาวๆเลยนะครับผมอาจจะเบื่อกันบ้างนะ ต้องมีถึงสิบ สิบห้า สิบหกนาทีแหละคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ YouTube ช่อง แซ็ก แชแนล หรือว่าเพจ Facebook แซ็ก แชแนล นะครับผม ขอบคุณคนเข้ามาติดตามด้วยนะครับ อาจจะอธิบายไม่ค่อยดีหรือว่าพูดไม่ค่อย รู้เรื่องนะครับ ก็พามาดูกัน เพื่อความสนุกสนานนะบันเทิง ครับผม ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวยากนะครับเนี่ย ดูคนเกี่ยวเครียดเหมือนกันนะคนเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวข้าวไม่ได้เกี่ยวกันง่ายๆนะครับต้องใช้ประสบการณ์ด้วยนะ เพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมบางทีก็ง่ายบางทีก็ยากนะมันไม่ได้มีอะไรง่ายๆเสมอไปนะครับ โอ้เต็มจอเลยต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ที่ผมซูมนะ โอเคเล็กลงแล้ว เกี่ยวยากนะครับข้าวล้ม เดี๋ยวก็ไวแล้วเพราะว่าข้าวตั้งนี่เขาเกี่ยวไวมากเลยนะเดินตามไม่ทันเลยอ่ะ ต้องเดินแบบว่า ห่างๆแบบไกลๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวก็ไวแล้วนะข้าวตั้งเนี่ยแป๊บเดียวแหละ จะเร่งเครื่องเต็มที่เลยแน่นอน เดินตามไม่ทันเลย ก็เก็บรายละเอียดรอบด้านข้างด้วยนะ เจ้าของนาค่อนข้างที่จะเฮียบอยู่พอสมควรนะครับ ใจดีครับใจดีเจ้าของนาใจดีนะ พูดไปงั้นแหละครับ ก็ต้องเก็บรายละเอียดให้เขาหน่อยนะครับผม เขาจ้างมาไม่ใช่ถูกๆนะครับ อ้าวมาแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนนะครับโอ้โหสุดยอดเลย มาดูให้ฟังเสียงเครื่องครับ บ่นว่าอยากดู อยากดูรถเกี่ยวข้าวบ้างนะผมก็เลยมาถ่ายให้ได้ดูกัน ส่วนสปงสเปคหรือว่าเสียงเครื่องยนต์ เครื่องอะไรตัวเดินอะไรนะ ผมไม่รู้หรอกนะครับ ผมมาถ่ายให้ได้ดูอย่างเดียวพอ มัน แต่ละอู่เขาใช้ เครื่องยนต์ไม่เหมือนกันนะครับตัวเดินก็ ทีก็ไฮเดตบางทีก็อะไรก็ไม่รู้นะ ประมาณนี้แหละ อ้าวเกี่ยวไปแล้วโอ้ กดดูอีกแล้วเรา งั้นก็ขอจบคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ YouTube ช่อง แซ็ก แชแนล หรือว่าเพจ Facebook แซ็ก แชแนล นะครับ ก็วันนี้พามาดูกันแค่นี้นะครับผม อาจจะไปดูอีกทีมงานหนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณ อู่ ขอขอสอพัฒนานะครับผม ขอบคุณทีมงานนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณคนขับด้วยนะครับผม โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ